เหมือนกัน
ที่สำคัญนอกจาก
ชิมตลอด
อยากถามหน่อยพี่สุอะคือเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก
ไฟทินี่เลยนี่พี่พี่จะเล่าให้ฟังนะก็พี่ก็นั่งทำรายการพี่หนูแหม่มนี่แหละนี่ค่ะไฟทินี่นะคะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริม
ค่ะ
แล้วชุดบางชุดที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วเราอยากใส่เราอยากใส่ให้สามีเราดูอะไรเงี้ยจะไปปล่อยให้อืดอืดมันก็ไม่ได้
ทานยังไงอะคะ
พี่สุกินยากไหม
พี่กินก่อนที่จะกินอาหารสิบห้านาทีนะคะ
มื้อไหนคะมื้อไหนก็ได้
จริงๆมื้อไหนก็ได้แต่แต่อย่างพี่พี่กินมื้อเช้า
อ๋อมื้อเช้าเลย
มื้อ
ตื่นเช้ามากินเลย
อาหารวันละมื้อ
ใช่ค่ะพี่กินมื้อเช้าเลยแต่ใครจะกินเป็นมื้อเที่ยงก็ได้นะแล้วแต่หรือจะมื้อมื้อเย็นก็ได้แล้วแต่
มื้อจัดหนักอีกสักมื้อเขากินนี่ก่อนสิบห้านาที
อ๋อก็ได้ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
สมมุติวันนี้ก็กินได้สองมื้อได้
ใช่เพราะว่ามันเป็นสารสกัดธรรมชาติ
แต่มื้อเย็นน่ะดีมาก
แม่ทำงานเยอะขนาดนี้แม่เอาเวลาที่ไหนมาดูแลตัวเอง
เอ่อก่อนก่อนช่วงโควิดเนาะเออพี่ก็ทำงานนะก็ก็จะเจออย่างเจ้ของพี่ก็คือคุณสุนารีอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่สุเนี่ยเราเจอบ่อยมาก
อันนี้คืออะไรคะ
ไฟที่นี่อ๋อเจ๊อย่างเงี้ยรู้แล้วอ๋อนี่คือเคล็ดลับของเจนี่เองพี่เอามั่งสิขอมั่งขอมั่งเจ๊หนูกินบ้างอะไรเงี้ย
ซึ่งแม่ก็ต้องคุมเพราะว่าจริงๆแม่ก็ทำรายการแบบมีชิมอาหาร
เยอะใช่รายการที่แม่ทำอย่างมันก็แบบเนาะบางทีแบบว่าโอ้โหมันเป็นอาหารมาหลอกล่อเราอะ
แล้วการดูแลตัวเองเนี่ยเบื้องต้นมันจะต้องยังไงบ้างคะ
ที่พี่สุแนะนำพี่ตักมา
ทานยังไงเนี่ยตักทานยังไง
เจ๊สมมติว่าเจ๊ทานข้าวอ่ะสองมื้อเช้าเย็นอะไรเงี้ยก่อนทานข้าวเจ๊ใส่ปากไปเลยหนึ่งเม็ด
โอ้เหรอ
ก่อนมื้ออาหารแค่นั้นเองอ่ะตอนเช้ามาใส่ปากเลยหนึ่งเม็ดแล้วก็ทานข้าวเช้าหรือจะเป็นมื้อเย็นใส่ปากไปเลยหนึ่งเม็ดก่อนทานอาหารเย็นแต่ถ้าเจ๊ทานเช้ากลางวันเย็นก็นั่นแหละ
สามมื้อเลยแล้วแต่ว่าจะอยากให้บล็อกแค่ไหน
แต่เราก็ควรทานใส่เข้าปากไปก่อนนะหนึ่งเม็ดก่อนทานอาหารง่ายๆใช้ชีวิตง่ายเลย
พี่ก็ได้ไฟทินี่นะคะ Triple S ซึ่งซึ่งจริงๆตอบโจทย์พี่บอกได้เลยว่าพี่ใช้จริงตัวช่วยที่ช่วย burn ช่วยทำให้เราแบบ เราเรากินปกติได้แต่ว่ามันช่วยสกัดช่วยช่วย burn ไขมันทั้งเก่าและใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กินง่ายด้วยนะคะจริงๆแล้วด้วยวัยของพี่เนี่ย
ระบบเผาผลาญมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนสาวๆเนาะ
ระบบเผาผลาญไม่ดีแล้วนะ
กินนิดๆหน่อยๆก็แบบเพละแล้วทานตอนไหนคะตัวเนี้ยค่ะ
หนูกินอ่าหนูกินตอนก่อนอาหารเช้าสิบห้านาที
ค่ะ
หรือว่าตอนไหนที่เราจะจัดมื้อหนักๆกินก่อนสิบห้านาทีได้
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ากล่องหนึ่งทานหนึ่งเดือนก็ก็หมายถึงว่าถ้าทานวันละเม็ดนะแต่ถ้าสมมุติว่าอย่างสุเองเนี่ยบางทีสุกินเช้าก่อนอาหารเช้าหรือตอนเย็นถ้าจะกินอยากอุ้ยอยากกินอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเออมื้อหนักๆก็กินอีกสักเม็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือก่อนอาหารสิบห้านาที
ใช่ค่ะ
มื้อไหนที่เราคิดว่าจะจัดหนักก็ได้
ค่ะ
ทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหมคะ
ทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายอ่ะก็อยากจะจะเชียร์ให้ให้ให้ลองทานดูนะคะเพราะว่าเป็น สารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
พี่อยากจะบอกทุกคนว่าพี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่เอาอะไรที่เข้าปากเนี่ยยากมากอะไรที่เป็นเกี่ยวกับกินเนี่ยพี่จะยากมาก
ทานอะไร
พี่ต้องบอกว่าเอ้ยถ้ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติอะพี่ไม่กินอันนี้เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยพี่ถึงบอกโอ้มั่นใจอะไรเงี้ย
ชายทานได้ไหมไฟทินี่
ได้หมดเลยหนูก็จับผัวหนูทานด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าวัยรุ่นวัยรุ่นก็กินได้หมดเลยนะจ๊ะผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดเลยและที่สำคัญมีอย.มี จี เอ็ม พี นะคะ